สวัสดีครับวันนี้พาสรุปหนังสือที่มีชื่อว่าแก่ช้าลงแค่ปล่อยให้ท้องหิว หนังสือเล่มนี้จะเล่าถึงวิธีการทำให้มนุษย์เรามีสุขภาพที่ดีและอ่อนวัยจากผู้เชี่ยวชาญซึ่งก็คือตัวของผู้เขียนเอง ที่ชื่อว่านายแพทย์โยชิโนรินังุโมะนะครับ โดยจะเน้นตามชื่อของหนังสือนั่นก็คือการกินและการกินเมื่อท้องหิว หรือว่าท้องร้องจ๊อกๆเท่านั้น ที่จริงแล้วผมก็แอบไม่ได้เห็นด้วยกับทุกสิ่งบางเรื่องที่หนังสือเล่มนี้บอกไว้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยึดหลักอะไรที่มันพอดีไว้ก่อนสายกลางไว้ก่อนเนาะนะครับ มามาเริ่มกันดีกว่าว่าหนังสือเล่มนี้เขาเล่าอะไรกันบ้างเนาะ ช่วงต้นเล่มเนี่ยก็จะเล่าถึงระบบการย่อยอาหารของเรานะครับว่าเป็นยังไงเนาะแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ แล้วก็สาเหตุที่เราท้องร้องจ๊อกๆเวลาเราหิวนั้นเกิดขึ้นมาอย่างไรเนาะ ที่จริงแล้วการที่เราท้องร้องจ๊อกๆเนี่ยมันเกิดจากการที่เออกระเพาะอาหารของเราเนี่ยได้ย่อยอาหารที่เรากินนั้นไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ และทำให้เกิดฮอร์โมนด้านดีต่างๆนะครับที่สามารถที่จะช่วยสลายไขมันส่วนเกินในร่างกาย หรือฮอร์โมนที่ทำให้เรานั้นดูเด็กขึ้นอ่อนวัยขึ้นนั่นเอง ฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้จะเกิดหลังจากที่ลำไส้หรือกระเพาะอาหารของเรานั้นว่างเท่านั้น ซึ่งเราสามารถที่จะรู้ได้จากการที่เรานั้นมีเสียงท้องร้องจ๊อกๆออกมานั่นเองนะครับ มาถึงกลางเล่มกันบ้างนะครับ กลางเล่มเนี่ยจะเล่าถึงกิจวัตรประจำวันนะครับ การใช้ชีวิตที่ดีนะควรจะนอนตั้งแต่หัวค่ำนี่คือช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงช่วงตีสองเนี่ย เพราะว่าเป็นช่วงที่โกรทฮอร์โมนนะครับทำงานแล้วก็มีส่วนช่วยในการซ่อมแซมร่างกายขณะที่เราหลับอยู่ ให้เรานั้นมีสุขภาพที่กลับขึ้นมาดีสุขภาพดีขึ้นมาได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็พร้อมใช้ชีวิตในวันต่อๆไปได้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เรานั้นดูเด็กแล้วก็ไม่แก่ลงนั่นเอง จากการที่เราพักผ่อนอย่างเต็มที่ในช่วงที่โกรทฮอร์โมนนั้นทำงานนะครับ นั่นก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาถึงตีสองนั่นเอง และอีกอย่างคือมนุษย์เรานั้นมีการหลับลึกและหลับตื้นนะครับ การที่ฮอร์โมนนั้นทำงานได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือตอนที่เราหลับลึกเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็ควรเหลือเวลาเผื่อเอาเวลานอนเนี่ยก่อนที่ ยี่สิบสองนาฬิกาถึงตีสองเนี่ยควรจะเหลือเวลาให้เรานั้นร่างกายนั้นค่อยๆหลับแล้วก็หลับลึกลงไปนั่นเอง แล้วหลับลึกกับหลับตื้นเนี่ยมันต่างกันอย่างไรเนาะ การที่เราหลับตื้นเนี่ยก็คือการที่เรานั้นกำลังหลับหรือกำลังจะตื่นขึ้นมานั่นเอง ก็คือมันอยู่ตื้นๆอ่ะไม่ตื่นแล้วนะครับ ซึ่งมักจะเกิดตอนเวลาที่เรานั้นกำลังหลับฝันอยู่ หรือว่าฝันอะไรบางอย่างเนี่ยมีเกิดการจินตนาการอะไรต่างๆ ก็เกิดการฝันขึ้นมา แล้วเราก็จากนั้น จากนั้นเราก็จะตื่นขึ้นมาหลังจากที่เราฝันใช่ไหมอันนี้คือเขาเรียกว่าหลับตื้นนะครับ ส่วนการหลับลึกเป็นยังไง การหลับลึกก็คือการที่เรานั้นไม่รู้สึกตัวอะไรเลยนะครับ ก็คือสมองนั้นได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นั่นเอง แล้วก็เป็นช่วงที่โกรทฮอร์โมนนั้นได้ทำงานซ่อมแซมร่างกายเราอยู่นั่นเองนะครับ มาถึงในท้ายเล่มกันบ้างนะครับ ในท้ายเล่มเนี่ยก็จะเล่าถึงสูตรลับของอาหารต่างๆนะครับ ชนิดและประโยชน์นะครับของผักหรือสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเราว่ามีความสำคัญอย่างไร และสามารถที่จะเอาไปปรุงอาหารได้แบบไหนบ้างนะครับ ที่สำคัญของการกินก็คือเรานั้นไม่ควรกินอิ่มเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายหรือว่ากระเพาะของเรานั่นเอง เพื่อเห็นภาพนะลองนึกถึงเออเซตอาหารของญี่ปุ่นครับที่จะมีข้าวหนึ่งถ้วยกับข้าวหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็น้ำซุปหนึ่งถ้วยนะครับ ก็จะมีอาหารครบห้าหมู่ หรือว่าจะแบ่งๆเป็นย่อยๆสามมื้อนะให้มันครบห้าหมู่ก็ได้ครับ ก็จะเป็นเซตอาหารเล็กๆนะครับที่สามารถที่ทำให้เราได้กินอิ่มแบบไม่ได้อิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเรื่องอาหารในการกินเนี่ย เช่นเหล้ากาแฟชาบุหรี่ที่หลายๆคนนั้นชอบดื่มหรือว่าชอบสูบกันเนี่ย เพื่อเราสดชื่นและพร้อมในการทำงานในแต่ละวันได้นะ ที่จริงแล้วมันก็เป็นความจริงครับที่สามารถที่จะช่วยให้เรานั้นมีความสดชื่นขึ้นมาได้จากอาหารพวกนี้นะครับ แต่ผลร้ายของสิ่งเหล่านี้ก็คือทำให้ระบบประสาทที่ชื่อว่าพาราซิมเพติกนะครับตอบสนองเกินกว่าปกติ หรือจะพูดง่ายๆคือทำให้เรานั้นเสพติดอาหารประเภทนี้ ซึ่งผลเสียของอาหารประเภทนี้ก็คือทำให้เราเสียสุขภาพไม่อยากอาหาร และมันก็ทำให้เรานั้นต้องการมันเรื่อยๆจนทำให้เรานั้นเสียสุขภาพไปนั่นเองนะครับ ไม่ดีไม่ดีนะครับ พูดถึงเรื่องอาหารแล้วหนังสือเล่มนี้ก็บอกไว้ว่านะครับอาหารท้องถิ่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองนะครับ ก็คือเราเกิดที่ไหนก็ควรกินอาหารที่มันเกิดขึ้นจากที่นั่นนะครับปลูกจากที่นั่นนะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่เติบโตมาได้ดีเนี่ยเราเติบโตมาตรงไหน อาหารที่เติบโตมาได้เนี่ยก็จะควรจะเป็นอาหารที่มันเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นั้นจริงๆนะครับโอเคครับก็เกือบลืมไปครับมนุษย์เราเนี่ยจะกินอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะก็ต้องมีการออกกำลังกายกันหน่อยนะครับเพราะว่ามนุษย์นั้นหากินง่ายกว่าสมัยยุคหินเยอะนะครับไม่ค่อยได้เผาผลาญพลังงานมากนัก ถ้าตามหนังสือเล่มนี้ที่แนะนำไว้นะครับการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการออกกำลังกายที่ไม่ทำให้หัวใจนั้นเต้นเร็วเกินไปนะครับเพราะว่ามีความเชื่อว่านะครับการที่เราหัวใจนั้นเต้นเร็วนะครับมากๆเนี่ยก็เหมือนการที่เอาดึงเวลาการทำงานของหัวใจในอนาคตเนี่ยมาใช้นะครับก็จะทำให้เรานั้นเกิดอาการหัวใจอ่อนแรงหรือว่าทำให้เราอายุสั้นลงได้นั่นเอง อันนี้เป็นความเชื่อที่หนังสือบอกมาเนาะวิธีที่ดีที่สุดนะของหนังสือเล่มนี้บอกไว้ก็คือการออกกำลังกายแบบการเดินเร็วๆไวๆเข้าไว้นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำได้ในชีวิตประจำวันแบบง่ายๆด้วยการที่เราเดินแต่ละก้าวเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนความเร็วในการเดินให้มันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ก้าวเท้าให้มันยาวขึ้นเร็วขึ้นนะครับก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เรานั้นออกกำลังกายได้แบบดีต่อสุขภาพที่หนังสือเล่มนี้แนะนำไว้เนาะโอเคครับวันนี้ก็เป็นเนื้อหาโดยสรุปจากตัวผมเองเนาะก็ยังมีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมมันก็ลองไปหาซื้อหาอ่านเพิ่มเติมกันได้เนาะหนังสือเล่มนี้ก็เป็นเล่มเล็กนะครับมีภาพการ์ตูนสวยงามนะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นได้อ่านแล้วก็จินตนาการไปอย่างง่ายๆเนาะก็ถือว่าเป็นหนังสือที่เหมาะกับเด็กเหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่ก็อ่านได้เด็กก็อ่านดีเนาะแล้วก็สามารถจะเอานำปรับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบทันทีหลังจากที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้จบไปในแต่ละวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม